ไปกันต่อที่เรื่องราวของหนุ่มหล่อคนนี้ดีกว่าครับ คุณหมากปริญนะครับ อีกไม่นานจะเข้าพิธีวิวาห์แล้ว เขาบอกว่าเตรียมจะทำงานบ้านให้ภรรยาทั้งชีวิตเลยพี่กี้
โอ้ยอันนี้ดีมากคุณหมากคะไม่มีใครทำแทนเราสุดท้ายบางทีบางเรื่องเราไม่ได้อยากจะทำเขาจะให้เราทำเองค่ะคุณพ่อบ้านนะคะแล้วสำคัญเราไปเจอหมากปริญถามก่อนหน้านี้อัปเดตงานแต่งนะแต่เนี้ยถามเจาะจงแล้วว่าเตรียมตัวเป็นพ่อบ้านไหมเชิญค่ะ
เออ เชิญครับพี่หมากครับ
น้องไม่ไม่ล้างจานเพราะเขาไม่ชอบเพราะว่าผู้หญิงอะเนาะเขาทำเล็บนะเดี๋ยวมือแห้งเดี๋ยวมืออะไรต้องรับหน้าที่นั้นแล้วก็ยินดีมากๆเพราะว่าเป็นคนชอบล้างจานมากๆอยู่แล้วใช่ตั้งแต่เด็กแล้วรู้สึกว่าภูมิใจอ่ะใช่ไม่อยากให้เขาเหนื่อยใช่ใช่ใช่
ถ้าถ้าแบ่งกันร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือเราทำงานบ้านประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะหกสิบเจ็ดสิบ
โอ้โหเอาเอาเอาแปดสิบแล้วกันแต่ว่าบางทีเขาก็จะมาช่วยบ้างมาช่วยเขาก็รับหน้าที่อย่างอื่นพาไปเอ่อกินข้าว <laughs> พาไปช้อปปิ้งเก็บตังค์ครับผมเพราะว่าก็เยอะเหมือนกัน <laughs> นั่นแหละครับเราก็ยินดีมากๆที่จะทำให้อย่างมันออกมาดีแล้วก็เป็นครั้งเดียวในชีวิตเขาก็ดีใจแล้วมาบอกโอ้น่ารักจังเลยอะไรเงี้ยเขาก็มาชมก็มันก็เกินแหละ <laughs> มันก็เกินแหละแต่ว่ามันไม่ได้เยอะมากถึงขั้นที่มันจะเขาเรียกว่าฟุ่มเฟือยเราก็เราก็ใช้จ่ายในสิ่งที่มันต้องใช้จริงๆไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะครับแค่แบบว่ารับฟังว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็อืมก็เอาสิอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเอ้ยทำไมไม่ช่วยคิดเลย
คำว่าพ่อบ้านเนี่ยพ่อบ้านในฝันเนี่ยอันนี้เข้าใจนะแต่ว่าแต่ว่าผู้นำครอบครัวพ่อบ้านหรือว่าใครก็ตามที่ออกไปทำงานข้างนอกเรื่องในบ้านก็ต้องเป็นคนนับที่อยู่บ้านรับผิดชอบ
ครับ เข้าใจ อืม
แต่เนี่ยเขาเตรียมพร้อมมาดีเลยนะ
ครับใช่ใช่
งานบ้านงานเรือนต้องล้างจานหุงข้าวซักผ้ารีดผ้าถูบ้านอุ้ยเยอะแยะ
เหมือนคุณกำธรสามีคุณไงดูแลอย่างดีเลย
จริงๆแล้วพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทำงานบ้านนะแต่ว่าไม่ได้แตะมาประมาณสิบแปดปีแล้วค่ะ
อืม อย่าใช้คำว่าประมาณ อันนั้นนานพอสมควร
ก็มีคนทำดีกว่าเราไง่พี่เคยไปล้างจานแล้วพี่บูบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมล้างให้
ใช นะครับ เนี่ย
แสดงว่าพี่อ๋อพี่ล้างจานไม่สะอาด
อ๋อ ไม่ใช่อยากดูแลนะล้างจานไม่สะอาด
ไม่ใช่ ใช่ครับ
ว่ากันไปนะครับ
เออ